ที่เรือนจำกลางคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา พลโททิวพร ชนะพะเนา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยนายเรืองศักดิ์สุวารี รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และคณะ เดินทางมาตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ว่าด้วยเรื่อง 5 ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์ โดยมีนายสุรศักดิ์เถื่อนคำ ผู้บัญชาการเรือนจำคลองไผ่พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ และพาเข้าเยี่ยมชมการปฏิบัติงานภายในเรือนจำ ซึ่งเรือนจำคลองไผ่อำเภอสีคิ้วแห่งนี้ ควบคุมผู้ต้องขังที่กำหนดโทษตั้งแต่ 15 ปีจนถึงประหารชีวิต จำนวน 3,907 คน
เพียงแต่มาติดตาม งานนโยบายของท่านรัฐมนตรีในเรื่อง5ก้าวย่างของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ในวันนี้จริงๆก็ไม่ได้ มาไล่อะไรมากมาย เพียงแต่ว่าการมาดูว่า กระบวนการสร้างสรรค์คนดีสู่สังคมเนี่ยมันเดินไปตาม เป้าหมายไหมนะครับ ปัจจุบันก็เรือนจำคลองไผ่เองก็ได้แก้ไขดำเนินการณวันนี้ก็เป้าหมายออกมาสวยงามมากนะครับ วันนี้ก็เลยให้ในส่วนหนึ่งของกรมพินิจและกรมคุมประพฤติก็เข้ามาดูด้วย เพื่อที่จะไปทำในส่วนของกรมพินิจต่อไป ในส่วนของศูนย์พินิจเด็กทั้งหลายนะครับ ส่วนคุมประพฤติก็จะมาเตรียมตัวในเรื่องของเรือนจำโครงสร้างเบาในอนาคตต่อไปครับ ก็อุปสรรคก็คงไม่มีเพราะว่าทุกคนเดินณวันนี้143แห่งทั่วประเทศได้เดินตาม5ก้าวย่าง คิดว่าสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ คิดว่าคงไม่มีอะไรละครับ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ก็เพียงแต่ว่าท่านรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญมากและให้ ผมได้เดินทางมาดู เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ได้ทำงานมาอย่างเหนื่อยยากในห้วงระยะเวลาปี 58 57 ที่ผ่านมานะครับ
โดยสำหรับนโยบาย 5 ย่างก้าวแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์คือการควบคุมปราบปรามยาเสพติด โทรศัพท์มือถือ และสิ่งของต้องห้ามเข้าเรือนจำ การจัดระเบียบเรือนจำให้มีความสะอาด สร้างนิสัยการเป็นระเบียบเพื่อป้องกันการซุกซ่อนสิ่งของ การฝึกวินัยผู้ต้องขังให้อยู่ในกฎระเบียบ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม การพัฒนาจิตใจด้วยหลักสูตรสังฆสาสมาธิ โดยใช้หลักสมาธิที่เป็นหนทางสู่สวงสวรรค์ของหลวงพ่อวิริยังศิรินทโล และการสร้างความยอมรับต่อสังคม ปรับทัศนคติสังคมให้มีการยอมรับ และให้โอกาสช่วยให้ผู้พ้นโทษตั้งใจเป็นคนดีของสังคมอีกครั้ง
ในภารกิจของ 95 ย่างเนี่ยนะครับเรือนจำ คลองไผ่เราเป็นเรือนจำความมั่นคงสูง1 ใน 5 ของเรือนจำความมั่นคงสูงครับ เราเป็นเรือนจำสีขาวนะครับปลอดจากยาเสพติดโทรศัพท์มือถือ 100% นะครับ ในส่วนของการจัดระเบียบเรือนจำนะครับเรามีความเชื่อมั่นว่าเรือนจำเรานั้น ถูกสุขาลักษณะนะครับภายในเรือนจำสวยงามผู้ขังมีวินัยนะครับแล้วก็สะอาดเรียบร้อยครับ ในส่วนของการฝึกระเบียบแถวก็ดีการฝึกการสวนสนามก็ดีนะครับรวมตลอดจนถึง ความโปร่งใสในการทำงานความซื่อสัตย์สุจริตเจ้าที่ระเบียบวินัยของเจ้าหน้าที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับให้ความรักให้ความยุติธรรมให้ ความเป็นปึกแผ่นนะฮะขององค์กรเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นว่าบุคลากรของเราวันนี้มีความรักมีความสามัคคีกันอย่างเต็มที่ 100% นะครับเพื่อให้องค์กรของเรานั้นก้าวไปสู่ก้าวย่างที่ 5 คือการยอมรับของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะญาติของผู้ขังนะครับ
โดยนโยบาย 5 ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์จะนำไปสู่การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของกรมราชทัณฑ์ต่อสังคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมของรัฐบาล ที่มีความมุ่งมั่นคืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคมต่อไป จิรยุพันคำถ่ายภาพ กิติชัยพิเชษชัยกุลรายงาน